Tower Defense อัปเดตแท้ๆแต่ทำไมคนเล่นมีแค่สามคนเองอะ Hardcore Beta <gasps> มีหมื่นคน ผมมีไหม โอ้ผมมีด้วย แต่ประเด็นคือเราไม่คุยกันเรื่อง hardcore แน่ๆ เราจะคุยกันเรื่องนี้ อีเวนต์ใหม่ นี่ผ่านมาสองวันแล้ว แล้วรู้ไหมอะไร สองวัน แต่มีคนผ่านแค่สามหมื่นคน มันเป็นเพราะว่าอีเวนต์ใหม่อะมันยาก ใช่ทุกคน อีเวนต์ใหม่มันยาก แต่มันไม่ได้ยากสำหรับผมไง แต่มันยากสำหรับคนที่จะไปบอกต่อว่าจะให้คนนั้นผ่านยังไง เอาเป็นว่าผมไม่ไหวแล้ว อีเวนต์เนี่ย ไอสุริยุปราคาอะไรเนี่ย แล้วทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเล่นเกมแนวป้องกันฐานอยู่แล้วอ่ะ แล้วถ้าเป็น channel ทั่วไปก็ต้องทำคลิปแบบสอนชนะใช่ไหมล่ะ แต่แบบผมเห็นก็ฝรั่งก็ทำเยอะแยะแล้วอ่ะ โอ้โห ใช่ไหม แล้วก็มีคนไทยคนอื่นทำแล้วด้วย ผมก็เลยกะว่า ไปทำกันเองดีกว่า อีกอย่างผมสอนไม่ได้ด้วย ผมไม่รู้จะสอนยังไงให้ชนะจริงๆ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าใครจะไม่มี ใครไม่มีให้มาที่ Discord อบอุ๊บนะ ที่นั่นก็เล่นกันอยู่ แล้วก็ผมอาจจะไปแบกก็ได้ ใครจะไปรู้ ก็ลองมาแล้วกันนะ Discord อบอุ๊บ
ไม่เป็นไร
แอปเปิลเป็นเจินเจินเจิน อ่า เป็น pineapple apple pen เจอเจอเจอ
อ้าวบอสตายเหรอ โอเค
ก็ใช่ไงถ้าเรามีดีเจเยอะถ้าเรามีดีเจตัวหนึ่งอ่ะมันจะลงตรงนี้แล้วมันคุมระยะแล้วมันจะยิงถึงได้ ชนะยี่สิบเอ็ด
กูหาเสียสะสม
อ่า แล้วโอมทำอะไรตอนเนี้ย <laughs> เครื่องบินนะวางตรงไหน
วาง
วางมาตรงนี้สามสามอัน
เฮ้ยเอาแนวตั้งแนวนอนนะ
แนวตั้งแนวนอนก็ได้แต่เอาไปเลเวลสามอ่ะ
นั่นแหละโอมบอกว่าโอมจะวาดตัวบอสผู้หญิงนั่นนี่
โอมบอกตอนไหน
โอมบอกพี่เมื่อวานพี่จำได้
นี่จะเอาเครื่องบินไปถึงไหนอ่ะนี่ก็วางมาเยอะแล้ว
เวลสองก็พอแล้ว
เอาไปแค่สองคันพอถ้าเกิดว่าแบบถึงเวลท้ายๆแล้วค่อยขายทิ้งได้เลย
นี้ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ไม่ใช่คลิปสอนผ่านนะ แต่เป็นคลิปดูผมผ่านตั้งหาก
โอ้โคตรเท่เลย
ใครไม่ผ่านเอาเป็นว่ามา Discord ของผมนะ คนเล่นกันเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ไม่จริง ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงอะไรทุกวันเนี่ยยี่สิบคนขึ้น
เขาเล่นแต่ Phantom Force กันไม่มีใครเล่นแล้วไอ้ Tower Defense
นี่ไม่ใช่คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์
ไอตัวเซตมีขา มันชื่ออะไรนะ
มาจิก้า
มาจิก้าพ่อไง เซตที่อยู่ใน Tower Defense Simulator รู้จักเซตปะ
รู้จักเซตโตในวันพีซแต่แขนเหล็กข้างหนึ่ง
พ่อมึงตายไม่ใช่
เฮ้ยม้ามาแล้วม้ามาแล้ว
นี่ไงน้ำแข็งเนี่ย
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วม้าหมดแล้ว ผมว่าเรามีโอกาสแพ้ว่ะ
จัดไปเลยครับพี่
เฮ้ยยิงแล้วเฮ้ยไม่ให้ยิงโอ้ ส่งฮอนฟุตตี้ไป นี่บอกเลยตาได้ชนะไปแล้วถ้าคนเปิด buff ไม่หลุดดูนี่เห็นไหมมันมีสามคนเนี่ยโบไปหนึ่งคนเนี่ยผมไม่รับแต้มหรอกเดี๋ยวผมจะออกกลางเกมคอยดูปุ้งแล้วไงต่อรู้ไหมทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่เดี๋ยวรอวอสมันลุกกัน เคลื่อนย้ายในพริบตา ออกเกมไปแล้ว ออกเกมไปแล้ว
มีบัฟนี่ชนะไปแล้ว
มันไม่แพ้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่เปิด buff หลุดอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ พักโฆษณา ร้าน MARU SHOPT บริการกดผลกดเพชรกด game pass มีหลาย map เลย มี Anime Dimension All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมโอบอุ๊บและตอนนี้มีคนอยู่ในห้องเวทีประมาณ เจ็ดสิบ คนได้ ตอนนี้ผมกำลังแบกคนดูอยู่ ใช่ ตอนนี้คนเยอะมาก คนพวกนี้คือคนที่ผมต้องแบกทั้งหมด ดูสิ มีโดเรมอนด้วย แล้วก็เซนอิสึ โอ้เย่ แบกสำเร็จหนึ่งคนใน night หนึ่งอะนะ ฮ่า แบกสำเร็จ night สอง ไม่เอาไม่ได้ชนะแรกแต่ก็ดีใจที่ว่าไม่ต้องแบก เฮ้ย ชนะ ชนะแล้ว แบกสำเร็จอีกคนหนึ่งผู้โชคดีของเราในคลิปนี้คนแรกที่ได้ผ่านซูเปอร์ไอดอลยิงโดเวยยิงเติงเทียน ยิงแล้วบอสยิงแล้ว เมื่อกี้เตอร์ยิงบอสเหรอ เตอร์ Game bug บอสล้มแต่เดินได้ คือบอสยิงไปแล้ว มันล้มแต่มันขยับได้ตอนล้มอ่ะ สไลด์กับพื้นบอสสไลด์ไปพื้นมันล้มแต่มันสไลด์อ่ะโอเค เอ้ยชนะโอ้ย headshot headshot มานี่มานี่มานี่คนชนะมายืนนี่มายืนนี่ขอแสดงความยินดีด้วย คนที่ชื่อว่า เอออูแล้วก็ใครคนนึงใช่ ตอนนี้แบกได้แล้วสามคน เสร็จไปแล้วสามคน มาหาหน่อยมาหาหน่อย อีกคนนึงมานี่ชนะแล้วชนะแล้ว นี่ผู้โชคดีอีกสองคนนะ เย่ซินซินศูนย์สามเก้ากับอีกคนหนึ่งที่อ่านชื่อไม่ออก ผมคิดว่าตัวละครนี้มันโกงกว่า Gladiator นะ เอาจริง Gladiator นี่หายไปเลย ตัวนี้นี่ damage แปดสิบ แต่มันสามารถโยนป่าและตีพร้อมกันได้ถึงเจ็ดตัว แล้วก็นู่นนี่ ระยะมันก็ไม่ได้สั้นๆกว้างด้วยเนี่ย รู้จักทอป่ะ ที่อยู่ใน อเวนเจอร์ เนี่ย มันใช้ฝานแล้วก็โยนไปแล้วกลับเข้ามือเนี่ย แต่ก็ยังงงอยู่อย่างหนึ่งนะทำไมในปกเกมมันใส่เกราะแล้วทำไมพอมาเล่นจริงมันตาแดงอ่ะ มันไม่เหมือนในปกอ่ะ อันนี้มันหลอกแล้วป่ะเนี่ย แต่เอาจริงนะ ระหว่างในปกกับตัวละครเนี่ย ผมว่าผมชอบไอ้ตัวละครนี้มากกว่า ในปกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวละครอีเวนต์เอาไปแค่นี้กันนะ มันก็ใช้ดีพอตัวเลย โอเค